สวัสดีค่ะ ความมั่งคั่งที่ไม่ธรรมดาของครอบครัวในวงกว้าง ของนายกรัฐมนตรี Rishi Sunak มหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักร และ Akshata Murty ภริยามหาเศรษฐีของเขา ถูกเปิดเผยแล้ว ด้วยทรัพย์สินสุทธิประมาณ 730 ล้านปอนด์ ซึ่งรวมอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา ผลประโยชน์ทางธุรกิจมากมาย และแม้กระทั่งกลุ่มรถยนต์ รวมถึงรถ Range Rover สเปคสูง Lexus ระดับสูงสุด และ BMW Oxbridge อดีตนายธนาคารโกลแมนซัคส์และคู่สมรสที่ได้รับการศึกษาที่สแตนฟอร์ดนั้น เป็นผู้ครอบครองที่ร่ำรวยที่สุดบนดาวนิงสตรีทในประวัติศาสตร์ อันที่จริง Akshata Murty ได้รับการกล่าวขานว่าร่ำรวยยิ่งกว่ากษัตริย์ชาลส์ที่ 3 เนื่องจากเธอมีส่วนแบ่งถึง 430 ล้านปอนด์ในสหราชอาณาจักรไอทีของนารายนาเมอร์จีซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ของเธอ เธอยังคงถือหุ้นในธุรกิจต่างๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงการร่วมทุนกับ Amazon Cloudtail ในอินเดีย มูลค่ากว่า 900 ล้านปอนด์ต่อปี โครงการที่เธอและ Rishi จัดตั้งขึ้นร่วมกัน Catamaran Ventures UK หุ้นในบริษัทที่ดูแลกิจการของจามี่โอลิเวอร์ ร้านพิซซ่า และร้านเบอร์เกอร์เวนดี้สในอินเดีย และร้านตัดเสื้อ News and Linkwood ของ Etonian ซึ่งทำให้เสื้อโค้ทของนักเรียนราคาตัวละ 2,500 ปอนด์ ในขณะเดียวกันพ่อตาของ Rishi ซึ่งได้รับฉายาว่าบิลเกตแห่งอินเดีย เนื่องจากบทบาทของเขาในการบุกเบิกความเฟื่องฟูด้านเทคโนโลยีของประเทศ เพิ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดอันดับที่ 6 ของอินเดีย และอันดับที่ 654 ของโลก หลังจากประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นในการก่อตั้งบริษัทไอทีในบังกาลอร์ Infosys ในช่วงทศวรรษ 1980 ปัจจุบันเป็นบริษัทข้ามชาติ มูลค่า 9.6 พันล้านปอนด์ ซึ่งมีพนักงานมากกว่า 345,000 คน ในขณะที่พ่อของ Akshata มีทรัพย์สินประมาณ 3.9 พันล้านปอนด์ มารดาของเธอสุดา กลายเป็นวิศวกรหญิงคนแรกที่ทำงานให้กับเทลโก้ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของอินเดีย ในงานแต่งงานของลูกสาวกับ Rishi ในปี 2552 มีแขกรับเชิญมากกว่า 1,000 คน รวมถึงนักแสดงชาวอินเดีย กิริชกานาด เอนีลคัมเบิล เป็นต้น